การทดลองต่อไปเนาะเดี๋ยวเราจะทำการทดลองเกี่ยวกับผักกันบ้าง อันนี้จำได้ไหมว่าผักชนิดนี้เรียกว่าอะไร ปลูกกับอาจารย์โตไว้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้เรียกผักสลัดนะคะ
ผักสลัด
ทีนี้เราจะมาดูกันว่าความมหัศจรรย์ของผักเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ทีนี้อยากถามว่าผักแบบนี้ค่ะเขามีสีอะไรเอ่ย
สีเขียวค่ะ
แล้วรู้ไหมว่าสีเขียวเนี่ยเขามีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าอะไรเอ่ย
ผักสุขภาพดีผักสุขภาพดีค่ะ
สีเขียวของพืชนะคะเขาเรียกว่าคลอโรฟิลล์นั่นเองใช้ในการสังเคราะห์แสงนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองอันต่อไปเราเรียกการทดลองนี้ว่าสีเขียววิเศษของผักนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะสกัดออกมาให้เป็นสีเขียวปีเลยเดี๋ยวเราเก็บผักกันก่อนนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ผักแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงเพื่อที่จะสกัดคลอโรฟิลล์ออกมาเดี๋ยวเราจะดูซิว่าไอ้ผักแบบเนี้ยสีเขียวมันจะออกมาได้มากน้อยแค่ไหนเนาะถ้าเราเอาไปจุ่มน้ำธรรมดาเนี่ยคิดว่าสีเขียวจะออกมาไหม
ค่ะ
ไม่ออกเนาะเดี๋ยวเรามีวิธีการว่าไอ้สีเขียววิเศษเนี่ยมันจะออกมายังไงนะคะ
ค่ะ
โอเค การทดลองอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการคัดแยกผักอันนี้ก่อน เราจะเด็ดให้เป็นชิ้นเล็กๆ บีกเกอร์อันนี้นะคะบรรจุแอลกอฮอล์นะคะความเข้มข้นของมันคือ 95% เดี๋ยวเราจะเอาแอลกอฮอล์นี่แหละช่วยดึงสารคลอโรฟิลล์นะคะสารสีคลอโรฟิลล์ออกมา
หนูไม่ถนัดใส่ถุงมืออะ
สีเริ่มเปลี่ยนหรือยังคะ
ว้าวนิดนึง
เริ่มเป็นสีเขียวแล้ว เดี๋ยวเราจะเทน้ำใส่ในหลอดทดลองดู
มีผักติดมาด้วย
นี่คือการสกัดสารสีที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์ออกมา แต่ถ้าเราทิ้งไว้1คืนนะคะ สารสีก็จะเป็นแบบนี้เลย เขียวเข้มขึ้นมาเห็นไหมคะ
เค็มมาก อันใส่กิ๊บเลย
แล้วมาดูความแตกต่างของการทิ้งไว้1คืนนะคะ ของใบพืชที่เราแช่แอลกอฮอล์ ชาบูลองคีบดูซิใบพืชใบผักนะคะ
ขาว
ที่เราแช่แอลกอฮอล์ไว้1 คืน
ขาว
มันจะเป็นสีอะไรเอ่ย
ขาว
และที่แช่เมื่อกี้
เขียว ผักที่เราเพิ่งแช่เนี่ยมันจะเขียวอย่างนี้นะคะแต่ถ้าแช่ไปหนึ่งคืนก็จะขาวจั๊วเลยเหมือนเราค่ะ
สารสีเขียวที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ เขาจะดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์เนาะ แล้วก็ทำปฏิกิริยากันแล้วจะปล่อยออกซิเจนออกมาให้เราได้หายใจกันนี่แหละ ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเราจะอาศัยแสงแล้วก็น้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์3อย่าง เดี๋ยวการทดลองต่อไปเราจะมาดูกันว่าออกซิเจนเนี่ยที่เขาปล่อยออกมานะคะ มันจะปล่อยออกมายังไง การทดลองนี้พี่ตั้งชื่อว่าผักกินแสงฟองฟู่ออกซิเจน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะฟองฟู่ยังไงเนาะ
ค่ะ
วิธีการทำนะคะ เราจะผสมเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปในน้ำแบบนี้นะคะ 1 ช้อนชาต่อน้ำอีกนิดนึง เบกกิ้งโซดาเมื่อผสมน้ำแล้วนะคะ เขาจะกลายเป็นก๊าซคาร์บอนเนาะ ทีนี้เราบอกว่ากระบวนการสังเคราะห์แสงจะมีน้ำ มีแสง แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ก็คือมาจาก เบกกิ้งโซดานั่นเอง ทีนี้เราละลายผสมกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเทลงไปในนี้อ่ะ โอเค เย็นเจี๊ยบเลย ทีนี้เราก็จะเด็ดใบพืชนะคะ ใส่ลงไปในนี้เลย ให้ใบไม้นะคะ อยู่ในน้ำแบบนี้เนาะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาจะเกิดกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะ เวลาเราดูว่ามันหายใจยังไงเนาะ ให้ดูใต้ใบ เพราะว่าใต้ใบพืชจะมีปากใบ หนูเห็นฟองอากาศที่มันผุดๆออกมาไหมคะ
เห็นค่ะ
ถ้าเรายิ่งทิ้งไว้นานเนาะ เขาก็ยิ่งมีฟองอากาศเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เรามองไม่เห็นนั่นเอง ที่เรียกว่าก๊าซออกซิเจน